สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน วันนี้สวนน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้ก็จะพาทุกคนมาชำ อ่ากวักมรกตโบราณด่าง ด่างก้านดำนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตโบราณด่างก้านดำนะจ๊ะ นี่ค่ะ เขาเราก็ไปได้น้องเข้ามาจาก ในป่าเนาะ นี่ค่ะกำลังออกหน่อใหม่เลย เราก็เลยว่าจะจับมาเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ค่ะ เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ใครสนใจก็ทักแชทได้นะจ๊ะ แบ่งพาราเบาๆจ้ะ สองเก้าเก้ารวมส่งค่ะต้นนี้เนาะ แต่ว่าถ้าไม่ไม่เป็นไรค่ะแม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็ปลูกแล้วก็วางไว้ต้นไม้ เราก็ทำจำนวนไปเรื่อยๆนะคะ ส่วน เนี่ยดูสิทุกคน ต้นเล็กๆ <laughs> เท่าถั่วงอกไหม ด่างดีด้วยค่ะเนี่ยสวยมากๆเลยทุกคนเห็นไหม ดูสิ เราก็ไปอ่ารื้อออกมาจากในป่านะจ๊ะ เนี่ย ได้มาอีกหนึ่งต้นเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ อ่าโรยวัสดุปลูกเนี่ย แล้วก้านเขาเขียวๆเนาะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคนเนี่ย ต้นนี้นี่ก็เหมาะสำหรับจะตั้งแม่รุ่นต่อไปนะจ๊ะ เราก็เอาดินวัสดุปลูกโรยๆให้ แบบนี้ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสเนาะ แล้วปล่อยเขา ปล่อยเขาอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปวางเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาโตขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะปั้นเป็นฟอร์มแม่ ส่วนต้นนี้ก็ เราก็ จะปลูกนะคะ อันนี้จะเป็นกวักมรกตดำด่างกับอ่าอเมซอนนะจ๊ะ อโกนิมาอเมซอนค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกเราก็จะนำอ่า โฟมนะคะ ลงมาลอง ลองก้นกระถางเพื่อที่ดินจะได้ไม่ไหลลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำนำดินมาใส่เลยค่ะ นี่เนาะนำดินใส่แบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นดินที่เราผสมไว้กับขุยมะพร้าวนะจ๊ะ ขุยมะพร้าวที่เราล้างเอาไว้แล้วเนาะ เราผสมเพอร์ไลท์ ดินใบกัมปูแกบ แล้วก็มูลไส้เดือนนะจ๊ะ แล้วก็อ่า เดี๋ยวนะ มูลไส้เดือนแกบ แล้วก็เพอร์ไลท์ น่าจะแค่นี้ละค่ะ เราก็ทำให้ดินโปร่งๆไว้เนาะ เพื่อที่ว่าเราจะเวลาเราปลูกแล้ว น้ำเขาระบายออกได้ดีเขาก็อยู่ได้ ก็จะมีกิ่งมงกิ่งไม้เราก็ใส่ไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะ เขาจะมากับดินใบกัมปูเนี่ย แล้วเราก็วาง วางลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่เนาะ เสร็จแล้วเราก็นำดินกลบลงไปเลยค่ะ อันนี้เราจะใส่อ่า ปุ๋ยชีวภาพไปแล้วนะคะ ปุ๋ยชีวภาพหรือเรียก เป็นปุ๋ยสีเม็ดสีดำๆนะคะ เนี่ยเราเวลาที่เราจะปลูกเราก็จะผสมผสมดินไว้ทีละกะละมังเนาะ เวลานั้นเราก็นั่งปลูกเลยค่ะ วันนี้ก็ วันหยุดนะจ๊ะ วันหยุดสบายๆเขาก็ ปลูก ปลูกต้นไม้ค่ะ ปลูกขยายเอาไว้เรื่อยๆ วันละต้นสองต้นก็พอค่ะ ไม่ต้องปลูกมาก เพราะว่าทำไปเรื่อยๆเนาะ เดือนปีหนึ่ง ปีหนึ่งถ้าปลูกวันละต้น ปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบห้าต้นแล้วนะคะ แล้วก็ขยายออกไปเรื่อยๆ อย่างนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ รดน้ำเนาะ รดน้ำแล้วนำไปวางไว้เลยเนี่ย ใครสนใจก็ทักแชทได้นะจ๊ะ ปล่อยสองเก้าเก้ารวมส่งค่ะต้นนี้เนาะ แม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็ปล่อยพาราเบาๆ นี่จ้า กวักมรกตด่างก้านดำโบราณนะจ๊ะ ต้นนี้เหมาะสำหรับตั้งแม่มากๆเลยค่ะ นี่จ้ะ ใครสนใจก็ทักแชท inbox ได้นะจ๊ะ เราก็พามาปลูกต้นไม้กันค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมสวนน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้นะคะ ฝากสวนน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้ไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ